ตำนานผาแดงนางไอ่นะครับ เป็นมาจั่งใดนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ก็เลยมีคุณครูผู้หนึ่งนะครับ เป็นครูที่สอนผมเล่นกีตาร์นะครับ เขียนเพลงให้ผมร้องเพลงหนึ่งนะครับ ชื่อเพลงว่าสายน้ำแห่งตำนานนะครับ ผมจะลองเอามาร้องให้ฟังนะครับ เพลงนี้นะครับ เป็นเพลงเกี่ยวกับตำนานผาแดง ช่วงนั้นเป็นปีพ.ศ. 2554 นะครับ ปีที่กุมภาวานะครับ ลำน้ำปาวแห้งแล้งนะครับ ก็คือไม่มีน้ำเลยนะครับ ก็เลยคุณครูก็เลยเขียนเพลงนี้นะครับ ซึ่งประกอบหนังสั้นด้วยนะครับ เรื่องหนึ่งนะครับ ชื่อว่าลุ่มน้ำปาวนะครับ ใน YouTube นะครับ ก็มีนะครับ แต่วันนี้จะลองมาร้องให้พี่ได้ฟังกันนะครับ บทเพลงสายน้ำแห่งตำนานนะครับ ลองฟังกันดูนะครับ สายน้ำแห่งหนองหานคือตำนานผาแดง บัดนี้มาแห้งแล้ง ดินแตกระแหงจนสุดตา สัตว์น้ำก็เหือดหาย ล้มตายไร้ฝูงปลา พี่น้องชาวประชา ถึงเวลา มารวมใจ หนึ่งคน หนึ่งแรง หนึ่งกำลังใจ ปลูกต้นไม้เพื่อคงไว้แห่งสายธาร เพื่อความสุขของปวงชนชาวประชา ทรงประทาน น้ำจากฟ้า ลงมาทั่วแผ่นดิน เดินตามรอย พ่อหลวง ทรงวางไว้ ปลูกต้นไม้ เพื่อคงไว้ แห่งสายธาร จงช่วยกัน รักษาไว้ ให้เป็นตำนาน หนองหาน ตำนาน ผา แดง หนองหาน ตำนาน เมืองผา แดง ขอบพระคุณครับ นะครับบทเพลง สายน้ำแห่งตำนานนะครับผาแดงกับนางไอนะครับ ขี่ม้าบักสามนะครับ สมัยน้อยๆยังจำได้นะครับ ก็ สิบ้านเฮาก็สิมีประเพณี บุญบั้งไฟนะครับก็สิ มีได้เห็นเป็นวัฒนธรรมที่ ดีงามนะครับ